สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คุณอาจสงสัยว่าวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมจะมา cast เกมแฟตนะครับ เป็นเกมแฟตที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ คือว่าเป็นหลายคนอาจจะรู้จักแล้วนะ Whack Your Boss <laughs> นะครับ มีซีรีส์ต่อมาอีกมากมายนะครับ Whack Your Ex นะครับ Whack Your Computer กับ Whack to Teacher <laughs> อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมชอบ <laughs> ครูเนี่ยเล่นระบายตอนครูทำโทษอะไรโมโหโมโหไม่กล้าทำอะไร <laughs> มันระบายเกมเนี่ย <laughs> โคตรฮานะครับ โอเคครับผมจะเริ่มเล่น Whack Your Boss ภาคแรกนะครับเนี่ยอันเนี้ย เนี่ยไอเนี้ยที่จริงในวัย8ก็มีนะ โอ้20หรอ เฮ้ยเขาอ๋อ เนี่ย TOT ครับ <laughs> ช้ารอสักครู่ Don't Whack Your Boss โอเค อันนี้ก็ เปลี่ยนหน้า YouTube ปกติ แฟบพอผมใช้แฟบอัดหน้าจอนะครับ Windows 7 ใช้แฟบอัดได้นะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้เป็นโปรช่วยเสริม ผมไม่ดูครับ ผมเคยเล่นเกมนี้จบแล้วเคลียร์แบบ ทุกอย่างนะครับ ผมว่ามันน่าจะทุกคนนะที่เล่นเกมเนี้ย หลายคนอาจจะเคยเล่นPewDiePie Up Kid เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยดู Wake You A มี เฮ้ย มีนี่ด้วยเลย ฮะ โอ้ย ช้าจังโว้ย ไม่มีอะไรทำครับ ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อย รอครับ รอครับ อันนี้เฟซหลักนะครับ ไม่ต้องแอดมาก็ได้นะครับ โอเค โปรโมทเพจหน่อย ไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> โอเคครับ ก็ ถ้าว่างๆก็มากดไลค์เพจผมหน่อยก็ยังดีนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่ามีคนกดไลค์ถึง 28 คนนะครับ และเป็นคนที่ผมอัญเชิญมาไลค์อีกประมาณอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยว ผมเชิญเพื่อนผมมากดไลค์ประมาณเกือบ10คนนะครับ ก็จริงๆก็คือมีคนกดไลค์แค่10คนนะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวมากดไลค์กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็จะมีอย่างที่เห็นนะครับ รูปพี่อะไรไม่รู้จะไปหมดแล้วก็โปรโมทคลิปตัวเองนะครับ โอเค มันน่าจะมาแล้วล่ะ Enter Duty.com present
No, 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 no.
มาจะ มาพูดแนวว่า
Wrong, wrong, wrong.
อะไรสักอย่างนะแบบว่ากูทำงานไม่ดีนะครับ
It's come to my attention that you're not measuring up.
ไม่ดีเห รอ นี่ก็คือของที่เราใช้ได้เป็นเหลืองๆเงี้ย ผมจะ เริ่มสาธิต
You'll need to stay late.
จากอันที่ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานก่อนอันดับแรกนะครับ
Again. With no overtime.
คือไอ้นี่ครับ อะไรวะไอ้โอ้โห ดูที่พื้นกันนะ เสียงโอ้คนวิ่งหนีนะครับ โอ้โหโอ้โหเรื่องมาแล้วเรื่องโอ้โห
No!
เกิดใช่
No!
คาน
No!
คนอยู่ มันหนีเป็นแถวๆครับ โอ้โหเละเทะ โอ้ โอ้โอ้โห อยากโหสัตว์ละ เดินอย่างชิลเลย โอเคครับ Cleaner อันนี้ก็จะมาเก็บศพอย่างเร็วเลยนะครับ ก๊อปเอ้ยใช้มาก๊อปได้แล้วสงสัยเขาอัปเดตใหม่
No, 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 no.
ลองมา มึงตายโอ้ ตีครับโอ้ตีโหดมากตีตี ตี หลังหัก ถั่วแตก โอ้โหโหมาไร้ความปานนี้โอ้โห นั่งชิว <laughs> ไอ้นี่ใช้ได้ปะ เฮ้ยนี่ใช้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยไหนของใหม่อยากรู้ว่ามี
No, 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 no.
20 อัน
Wrong, wrong, wrong.
ผมใช้อันที่มีความเร็วมากๆนะครับ อย่างเร็วเลยโอ้โห พี่แกเหลาเตียงมาอย่างดี มาทีนี้เข้าเลยเว้ย โอ้โหนี่ก็ชิลจังเลยมีใครเห็นกูไหมไม่มีก็เล่นต่อ3แล้วนะครับ3ละ เอาอะไรต่อดีนะ เอาอันที่
No, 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 no.
ทรมาน ไม่เอาที่เร็วก่อน
Wrong, wrong, wrong.
อัพจะ เวียวไหม ไปอย่างเร็วครับ <laughs> โอ้ยังมีเวลาอยู่ นั่งฟัง MP3 ดีกว่า ช่าง เงียบ มึงมังอีกแล้วตัวกูไหม มาต่อยกูไหมนี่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  นี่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  เย่กูชนะเล่นเกมต่อ ไม่รู้จักจำนี่มาทำไมอีกมาทำไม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 กูเบื่อกูรำคาญ
You're fired. I'm gonna have you arrested.
แจ้งความจำแจ้งความแจ้งความอะไรแจ้ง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 ไปดิ เอ๊ะ โอเค ชิลครับชิล โอ้ยชอบกดไลค์เลยกดไลค์
No, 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 no. Wrong, wrong.
เดี๋ยวเอาเอกสารให้ดูครับ
Stop.
หยุดเลย
Have you lost your mind?
นายไม่ต้องมาทำดีอะไรตอนนี้
Interrupting me in the middle of a sentence.
ฉัน ตัดสินนายแล้ว
I ask for synergy and you give me...
นายถูกไล่ออก แน่วันนี้
What's that? That file shouldn't be there.
โอ้เอกสารนายนี่มันช่างห่วยแตก จัง
You did it wrong.
ฮะ
Again.
เฮ้ยเดี๋ยว
My God, that one's wrong too.
โอ้ เอกสารสำคัญของท่านผู้อำนวย การนี่
How many of your files are wrong?
แกมาซ่อนเหรอฮะ
This one's wrong.
อันนี้ ไม่ใช่
This one too.
ทำไมแกมันมีเยอะจังฮะเอกสารสำคัญทั้งนั้นเนี่ยของบริษัททั้งนั้นเลย
Wrong.
ไอ้เป็นคนแรกที่รู้ เป็นคนเดียวที่กูจะให้รู้แล้วมันก็ตายนี่แหละไอ้เวน <laughs> โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหเลือด โอเคมันตายละ ตายสนิท โอเคครับเป็นอะไรที่เหี้ยมาก เลือดนอง
No when.
โอเค
No want.
ชิวจังเนาะพี่
No worry.
ดี
No, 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 no.
มาอีก แล้วเหรอเฮ้ยนาฬิกาเว้ย เอานาฬิกาออกนะฮะ ตีกูหมันไส้ด่าเพื่อนกูขอบใจเพื่อนเพื่อนรักฉันรักแกเพื่อนมึงตายไอ้สัตว์มึง โอ้ไม่โอ้โหโอ้เจ็บ โอ้โหเละเละ โหเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด โหดต่อเจ้านายมากโอ้ยืนชิวมากดีมากไอ้หนู เย่ เฮ้ยชอบชอบชอบเว้ยมีอัปเดตเพิ่มด้วย มีอะไรใช้ได้อีกเนี่ย ผมจะเอาอันที่
No, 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 no.
เวอร์สัตว์หน่อยแล้วกันนะอันที่เวอร์กระสุนนะครับ
Wrong, wrong, wrong.
กันใกล้อ่ะยังมาทำไมเงียบ จะทำอะไร ฮะ เฮ้อโอ้โห เสียงซามไฟไหม้ โหดไหมล่ะ อย่างเท่อะ โอ้โหแต่ มันเหมือน อะไรเนี่ย
No when.
โอ้ยมันสุขสบายฮะ
No, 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 no.
ไม่หยุดใช่ไหม
Wrong, wrong, wrong.
ไม่หยุดใช่ไหมไม่หยุดไม่หยุดลงมานี่เลย นี่ เตรียมตุ๋ย กูไม่ตกแล้วมึงตื่นไอ้สัตว์มึงลงมานี่เลยมึงตื่นทำไมมึงตื่นทำไมมึงตกไปตายไอ้สัตว์ไอ้ โอเค ได้ hard ได้ hard แค่ ลาลาลาคุยชิวไม่ล่าเอามาหนังมาหนังก็ได้ไม่ต้องง้อโต๊ะคอมหรอกนะไม่ต้องง้อเก้าอี้คอมหรอกนะ ไปเก็บศพกัน
No, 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 no.
ปากกา
Wrong, wrong, wrong.
ลองหน่อยดิ ชื่อ โหกระดาบโอ้โห แค่ปากกา ฮึ โอ้
No way.
โอ้โหอันนี้โหดโหดโหดชอบชอบ ชอบ ใครอยากระบายอารมณ์แล้วเกมนี้ผมแนะนำเลยมาอีกแล้ว มาทำไมเขกหัวเลย เยอะเยอะโอ้แทงน้ำโอ้โหเดินมาท่าเท่มากครับ ไงพวกลงไปซะ เอาน้ำกินซะล้างปากหน่อยพวก พวกเรานะครับถ้าได้รับน้ำเกินนะครับน้ำจะซึมออกตามผิวหนังได้นะครับนั่นไงออกมาแล้วครับเขาถึงญาติฉี่แตก อร่อยเลย พุงป่องเชีย เงียบวับ ลาลาลา
No, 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 no.
แกก็ฆ่าคนได้ไอ้หนูแกก็ฆ่าคนได้อย่า อย่าอย่าอย่าตาย โอ้โหมือยาวมาก ลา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 วันนี้ชิล ฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วออกสิออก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  เฮ้ย มึงทำอะไรอะมึงทำอะไร เฮ้ย มานี่เลยมานี่ไม่ต้องเอาออกแล้วเอาหน้ามันมาแทน